จังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าว UBON Art Fest สองพันยี่สิบ เสพงานศิลป์วิถี New Normal กว่า สี่สิบ ศิลปินคนอุบล จังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลแสดงงานศิลปะเมืองอุบล สองพันห้าร้อยหกสิบสาม UBON Art Fest สองพันยี่สิบ ภายใต้แนวคิดศิลปะนำสื่อสร้างสรรค์สู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน พร้อมร่วมลงนามความร่วมมือในการจัดงานดังกล่าว ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณโรงแรม ยู Hotel and Cafe เลียบถนนอุปราช และจุดแสดงเครือข่ายศิลปะกว่า ห้าสิบ จุดทั่วเมืองอุบลราชธานี นับเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของการจัดแสดงงานศิลป์ครั้งแรกในจังหวัดอุบลราชธานี โรงแรม ยู Hotel and Cafe และบริเวณใกล้เคียง จะถูกเนรมิตเป็นสถานที่จัดงาน ให้เต็มไปด้วยกิจกรรมการแสดงงานศิลป์หลากหลายรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร อาทิ การจัดแสดงงานศิลปะภายในห้องพักโรงแรม ในบรรยากาศที่มีศิลปินเจ้าของผลงานเป็นผู้แนะนำผลงาน Art Hotel Gallery การจัดแสดงการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในแบบ Live Performance Show ที่จะได้เห็นการทำงานจริงของศิลปินหลายแขนง ทั้งศิลปะ การแกะเทียน การแกะสลักน้ำแข็ง การเพ้นสีบนควายจำลอง การแสดงโชว์เจ็ตสกี จากศิลปินที่สร้างชื่อเสียงในระดับโลก ศิลปะการทำกราฟฟิตี้
สำหรับงานอุบล Art Festival นะครับหรือ Art Fest ที่ แถลงข่าวในวันนี้ก็ ถือว่าเป็นการเปิดอีกมิติหนึ่งของนำเอางานศิลปะและนวัตกรรมมาประยุกต์บูรณาการรวมกันนะครับอุบลเป็นเมืองแห่งอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า โฆษณาอุบลเนี่ยเรามี คำขวัญของเราคือเรา มาเที่ยวได้นะครับตลอดปีไม่มีเบื่อนะครับแล้วก็มาอุบลต้องได้อิ่มสามอย่างนะครับอาหารคืออิ่มปากและอิ่มตาหรืออิ่มใจ นะครับจาก ศิลปะหรือวัฒนธรรมที่ได้เห็นนะครับสุดท้ายคือได้อิ่มบุญงานนี้นะครับเป็นงาน ที่บอกว่า เกิดขึ้นนะครับแม้ว่า รู้สึกจะไม่นานนะจากความคิดแต่ว่าจะปักหลักให้กับ เชิญชวนการท่องเที่ยวในเดือน นะฮะเดือนเดือนธันวาคมเนี่ยก่อนที่ไปรับตะวันนะครับที่เป็นเทศกาลของอุบลราชธานี นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับมี ความหลากหลาย นะมีทั้งแรงบันดาลใจมีทั้งความสุขใจที่จะมาเที่ยวนะเพราะว่าศิลปะก็จะนำไปสู่ อาหารนำไปสู่ แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆนะครับที่มีอยู่ทั่วเมืองอุบล วันนี้งานนี้เราเปิดเกาะเมืองอุบลถือว่าเป็นใจกลางเมืองที่จะ พานักท่องเที่ยวนะครับโดยยิ่ง ผู้เสพงานศิลป์ทั้งหลายนะครับได้ไป ชมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาคมนี้อากาศนะฮะเย็นสบายนะครับงานฟรี นะครับมีดีๆให้ดู ตลอดครับ
นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมการสัมมนา Art Talk โดยศิลปินชั้นแนวหน้าระดับประเทศ กิจกรรมการทำเวิร์กช็อปงานศิลปะทำมือเพื่อการเรียนรู้ งานอาหารท้องถิ่นอุบลราชธานี อุบล Street Food Art Show งาน Street Art Market ที่รวบรวมผู้ประกอบการนักเรียนนักศึกษาที่มีความสามารถในงานศิลป์มาจำหน่ายสินค้าศิลปะในรูปแบบตลาดงานศิลปะริมถนน การจัดแสดงงานภาพถ่ายเมืองอุบล อุบล City Photo Gallery การจัดแสดงโมเดลจำลองของกลุ่มสถาปนิกเมืองอุบล การจัดแสดงผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล Art Tech แว่น วี อาร์ การแสดงการใช้ เอ ไอ แขนหุ่นยนต์วาดภาพ รวมไปถึงการแสดงดนตรีคอนเสิร์ตที่ประยุกต์ให้เข้าถึงกลุ่มคนอุบลใหม่ เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจ จุดประกายความคิดใหม่ๆ และสร้างแรงบันดาลใจในศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวจังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงสู่การท่องเที่ยว
ถ้าเป็นกูกูเลือกโฟโต้